มือเล็กกว่าเลย
พามาดูวัว วัวตัวใหญ่ รวยงี้รวยรวย <laughs> รวยรวยเนี่ยเลี้ยงวัวเนี่ยรวย <laughs> ตัวใหญ่วัวกินหญ้า ว้าวว้าว
มีลูกหมาด้วยนะ
ว้ายมีหมาด้วยมีหมาด้วย มีหมาปอมมีปะหมาปอมปอม
เล็กๆป่ะ ไม่ใช่เขาไปใกล้ <laughs> แม่มันกัดแล้วนะ
นั่น
แม่มันอยู่ตรงนี้จับตัวไม่กัด
เหรอ
จับปุ๊บไม่
ไม่กัดเหรอ
ดูวัวกินหญ้า โอ้ พามาดูวัวนะคะวัวตัวใหญ่ๆ มีลูกด้วยเดี๋ยวให้ดูลูกวัวด้วย นู่นลูกวัวนอนอยู่ตรงนู้น ลูกวัวนอนอยู่นู่นแอบมองด้วยแอบมองด้วย แอบมองด้วย ลูกวัวน่ารักน่ารัก
ตัวใหญ่กว่า ดูที่จะเป็นพอพันธุ์
แม่วัวอยู่นู่นกินหญ้าอยู่นู่น ตัวใหญ่มากเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อร่อยอร่อยอร่อยกินวัวอร่อยอร่อย ขวัญนะพี่ขวัญทำไมอ้วนจังอะพี่ขวัญน่ะ นะ มีตังค์ดูพี่ขวัญอ้วนเนาะ ชอบลูกวัวลูกวัวเดินยืนยืนเดินให้ดูหน่อยเร็ว ไม่ยอม ไม่ยอมยืน น่ารักมากเลย กลิ่นขี้วัว กลิ่นขี้วัวอย่าง
เรากลับก่อน
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาสามนาทีก็พอ
ตะวันเล็ก
<laughs> เอาสามนาที <laughs> สามนาที โอ้วัวดูวัวดูวัวกันนะคะดูวัวกัน โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพามาดูวัวนะคะ